ทนายเจคะถูกฟ้องคดีอาญามาแต่ไม่มีหลักฐานจะไปสู้คดีเลยนะฮะถามว่าจะเป็นอย่างไรไหมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ นะอันนี้ก็เวลาถูกฟ้องคดีอาญามาเนี่ยไม่ว่าจะถูกแจ้งความหรือว่าฟ้องโดยตรงต่อศาลนะครับ หรืออัยการยื่นฟ้องเนี่ยนะครับ การที่ไม่มีหลักฐานไปสู้ทางคดีเนี่ยถามว่ามันก็เป็นข้อเสียเปรียบ ทางคดีอยู่แล้วนะ การที่คุณจะปฏิเสธแล้วสู้คดีเนี่ยปกติแล้วเนี่ยต้องมีข้อมาสนับสนุน ข้อต่อสู้ของคุณนะต้องมีพยานหลักฐานมาสนับสนุนว่าไอ้ข้อที่คุณปฏิเสธเนี่ย ศาลมองว่าควรจะต้องยกฟ้องนะแต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีพยานหลักฐาน ศาลก็จะอาจจะมองว่าเป็นการเบิกความลอยๆนะฮะเออนะครับแต่แต่แต่อย่าเพิ่งหมดหวังหมดกำลังใจไปนะโอ้ฟังทนายเจอย่างนี้แล้วเนี่ยท้อแท้สิ้นหวังเลยนะเออไปรับสารภาพดีกว่านะครับ การที่บางครั้ง คุณไม่มีพยานหลักฐานไปสู้คดีกับทางโจทก์ ทางโจทก์เขาก็อาจจะไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดคุณเช่นกันนะนะฮะ มันไม่ใช่ว่าการไม่มีคุณคุณไม่มีหลักฐานแล้วโจทก์เขาจะมีหลักฐานในมือเยอะซะเสมอไปนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีที่บางคดีที่ผมทำเนี่ยนะ หลักฐานเนี่ยเช่นโจทก์ฟ้องมาว่าฉ้อโกงหลักฐานมันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับข้อความที่มีการคุยกันในไลน์เนี่ย บางทีเนี่ยโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องกันไปแล้วใช่ไหมครับบางคนเปลี่ยนเครื่องปีนึง เปลี่ยนเครื่องครั้งนึงสองปีเปลี่ยนเครื่องครั้งแต่ยังไงเนี่ยสามสี่ปี ขึ้นไปเนี่ยหลักฐานการคุยอะไรพวกนี้เนี่ย มันย่อมหายแน่นอนนะครับ เออนะฮะหลักฐานการคุยในไลน์ การสนทนาอะไรประมาณนี้นะหรือบางทีรูปถ่ายรูปภาพที่เคยเก็บกันไว้นะ มันก็ย่อมหายกันไปตามกาลเวลานะครับ เมื่อนะฮะคุณยังหายได้เลยนะครับหลักฐานในเครื่องของคุณเนี่ยโจทก์เนี่ยผู้กล่าวหาผู้เสียหายเขาก็ น่าจะหายไปเหมือนกันนะฮะเออนะเขาก็อาจจะหลักฐานก็น้อยนะครับในมือเขาฟ้องเขาแจ้งความมาเนี่ยบางที อาศัยการยืนยันข้อเท็จจริงที่อาจจะ มีเอ่อส่วนที่ เขาเรียกยังไงอ่ะมันเจือสมกับความเป็นจริงนะส่วนที่เหลือก็อาศัยการกล่าวหาเอานะครับ ในลำดับขั้นตอนของการสู้คดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องใช้พยานหลักฐานที่คุณไม่มีก็มันไม่มีในมือครับคุณจะเอาหลักฐานมันไปสู้มันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับ การที่ทนายเวลาเข้าไปในสำนวนคดีบางทีไปดูหลักฐานของทางโจทก์นะครับว่าเอ้ยตรงนี้แม่ มันอ่อนนะตรงนี้เนี่ยมันยังไม่พอนะ หรือตรงนี้เนี่ยโจทก์ปกปิดข้อเท็จจริงเท็จจริงอะไรบางอย่างเอาไว้นะไม่นำเสนอศาลนะครับทนายก็ต้องไปถามค้านพยานหลักฐานของทางโจทก์นะครับก็เรียกว่าการทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานนะครับเออนะฮะหรือว่าไปซักค้านไปถามค้านนะ เดี๋ยวเวลาขึ้นศาลไปมันเป็นเทคนิคการว่าความของทางทนายนะครับเออนะครับในส่วนนี้อาจจะอธิบายแล้วผู้ชมผู้ฟังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าใช้เทคนิคของการทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานเราไม่มีหลักฐานโจทก์เขาก็อาจจะไม่มีหลักฐานหรือเขามีหลักฐานแต่มันเอาผิดไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะไปหลุดในศาลนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้คดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกินกว่าเหตุนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามทางทนายเจเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ